เอกตันก็ได้หยัง
ยังก็ข้าวเกรียบปากหม้อ
เอาไก่คอ
โอ้ยเขาเก็บปากหม้อ
บ้านเอบีศรีสงคราม
เหรอคะโอ้ไปเบิ่งกันเพราะเรามาแจกเตี๋ย
แม่นครับเพิ่นเอามาแจก
ป้าดก็ดีแท้ ป้าดเฮียนหลังนี่แหม เอา อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเลย
อาพยุงเธอมีพิรุธ
อยู่ดี ไม่ต้องกางเต้งเลยอ้อมเอาอย่างนี้เลย ลีลีลีเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยม
เลิกเลิกบอเลิกเลิกบอ
เลี่ยมเลี่ยมเราน่าจะมานั่งตรงนี้เนาะ พี่น้องมีเจ้าภาพ บ้านเอบีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำอะไรนี่
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อเหรอคะแจกใช่ไหมโอ้นี่ไงเอบีอำเภอศรีสงครามคุณอรนัยอรไทยบอก
อรไทยเฮจ้าพี่กายก็ยังให้ทิปเจ้าของ200
อรไทยเพตา บอกอุ้ยขอบคุณค่ะ
ก็จื้อกันนี่เลยนี่
ทำสดสดแจกหลังเวทีเลยนะคะ เอาลุงเพชรมาแล้วเหรอ
มาแล้วครับสวัสดีครับพี่แจ็คกี้
โอ้ยคิดถึงจังเลยคิดถึงลุงเพชรเวอร์
แล้วพี่แจ็คนะครับ
โอ้โอ้ตอแหลจัง
<laughs> มาพอดีมาเจอคุณแม่อรไทยมาพอดีนะครับข้าวเกรียบปากหม้อสู้ตร
โอ ย ขอบคุณค่ะโอ้ย
โบราณสด
หิวข้าวพอดีเลยโอ้ยเนี่ย
ๆมาจังหวะเลย แต่ว่าคิวยาวเหลือเกินนะฮะ
มาถูกจังหวะ
แต่ว่าเขาลงบัตรคิวไปแล้วว่าหัน
เอาบ่มีลงบัตรคิวน้ำตี
เออคอย มีบัตรคิวพร้อม
โอ้ยมีลงเพจกระบอกไปทั่วเนาะ
มันสุกแล้วปุ๊บก็จะบุ๊บบุ๊บบุ๊บมาเอายังไปว่าเธอมาหาที่เรียกออกมา เมื่อกี้น้องนิงเอามาตำบักฮุง
เราก็จะมาเอาปากหม้อไปรับประทานนะคะทุกคนเป็นอาหาร
เอาให้เอาเด็
มันเป็นอาหาร
เวียดนาม
เวียดนามใช่ไหมหนูก็ว่าอยู่มันเป็นอาหารของ
เวียดนาม แต่ยังแม่ของข่อย
ได้แล้วนี้ได้แล้วนี้มาเอา
โอ้ยทำกันสดๆหลังเวทีเลยนะคะทุกคน คือว่ามีไฟแน่นอน
มันลืมอ่ะหลอดไฟขึ้นรถ
โอ
พากั้นเฝ้ามามาตั้ง4 โมง
อยู่แบบสโลว์สลวย
แม่ปกติเฮ็ดขายบ่แม่หรือจังไหน
จ้าขายแต่ว่าอันแม่นี่เหมา
อ๋อ อ๋อแม่เมาเพิ่นมาเฮ็ด
แล้วก็เหมาน้ำให้คอนวอยน้ำ
โอ้ยน่ารักจังเลย
อันว่าสิเหมาจะกี่บ่เห็นจะเถื่อบ่มาจะเถื่อ
ผมอยู่คนละฟังคุณหนูฟังคุณ
เอามาใส่นี่เอาตอนนี้
อัน แม่ขายอยู่ไสปกติ
อยู่ศรีสงคราม
อ๋ออยู่ศรีสงครามเลย ก็แสดงว่าร้านขึ้นซื้อเติมราคาได้กินแล้วแจ็คกี้จะได้มาชิม
อย่าให้ลูกกลางร้านทองเลยข้างร้านทองอรัญญา
ว่าอร่อยไหม อ๋อพี่น้องอยู่ศรีสงครามอย่าลืมไปอุดหนุนคุณแม่ด้วยนะคะ
อันนี้อยู่ร้านยาค่ะร้านขายยา
อ๋ออยู่ข้างๆร้านขายยากับคุณแม่เลยแล้วลืมไปอุดหนุนยาคุณแม่อรไทยด้วยนะคะ
นี่เลยมาแล้ว ชีวิตมาแล้วเนี่ยแม่เพน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ดูหน้าตาน่ารับประทานมากเลย
โอ้ยมันเป็นแม่มาตาฟังเล่าวมาได้เห็นไหม
โอ้
น่ากินมากเลย
อุ้ยน่ากินน่ากิน
ต้องคอยจ้า ต้องคอยจ้า
บอกกูสิเบิ่งซื้อๆกูไม่ได้
เออ
เอาไม่มาเหรอ
กิน
คนกี่ซิมเนาะใช่ไหม
พี่กายเราหยุดแล้วมาเด้
โอ้ย บอค่ะ
แม่เพน
ขอบคุณนะคะ
ส่ง Messenger ไปกับบ้านเขา หนูมาตั้งแต่บ่ายมารอบนึง
แต่เรียกตนไง
เออ
ขับรถไป
ว่าเป็นแม่เมืองลาวโอ้ย
อะไรจ้า
แม่มาแต่ลาว
เป็นจังไดมาจังไดแม่
เอามามันมีแนวใส่มันวันนี้มีทำไม